พ่อบังหนูจะถ่ายรถ
เอ้าตากล้องพ่อสุนอยู่นี่เหรอ โอ้น้องโจ อ๋อถ่ายรูปรถ ทีมงานอาจารย์ต้อมนะครับออฟรถคืนนี้ จะขึ้นเขาไปหลายลูกครับ เพื่อที่จะไปเขาดาว
แต่ปกติแล้วถ้าบอกมันแบบมันก็จะมาอยู่ข้างล่างก็เห็นค่ะมาเต็มเลย
น้องโจ นี่วันที่31 ธันวา25อะไรนะ
558
2558เรามาเข้าดาวกันที่ไหนนะจังหวัดอะไรนะ
จังหวัดเชียงใหม่
อำเภออะไรครับ
อำเภอแม่
แม่อะไรนะ อำเภอแม่อะไรนะครับลูก
แดง
แม่ตง ดูตากล้องครับ โอเคครับ
ถ่ายธรรมชาติ
1 2 3 4 5 6 7 8 8 คันครับทีมออฟโรด
1 2 3 4 5 6 7 8
มีรถพี่ป๊อป ทีมงานอาจารย์ต้อมครับรถอาจารย์ต้อม